หญิงสาวผู้เดินเร่ร่อน หาสมบัติการ์ตูนเรื่องใหม่ของ Dreamsa บนเกาะมหัศจรรย์เพื่อนใหม่
นี่หมานายเหรอ
ที่กลายร่างเป็นคน
เจ้านาย
และมิตรภาพ และตัวร้าย
แกว่ายังไงนะ
และพายุแห่งหายนะ ติดตามทั้งหมดได้ในเกาะอัศจรรย์หรรษาเสน่ห์นาคาม ตอนกำเนิดพี่น้อง ใบ้ให้ด้วยแหละว่าเรื่องนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ เขาคือแรปเปอร์ขวัญใจเยาวรุ่นที่มียอดวิวเป็นแสนวิว และเขาก็สุภาพมากเลยด้วย แค่พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าเสน่ห์นาคาม คุณก็จะได้ดูการ์ตูนเรื่องเต็ม ทางช่อง ซี เอฟ Dreamsa J ไม่รอช้าเราไปชมคลิปเกมกันเลย
Dreamsa Mister J มาเที่ยวนึกออกมา อยู่ชายหาดอยู่บนเกาะ ในช่วงเวลาโควิด มีใครอยู่ไหม ก็แบบว่ามาเที่ยวอะนะกันเลย อุ๊ยคนนั้นใครอะอะนะใจเย็นๆ เดี๋ยวก่อนอ่ะคุยกันได้เราคุยกันได้ใจเย็นฉันขอโทรหาเพื่อนก่อนอ่ะก็ได้ก็ได้ ขอไลน์บอกหมาที่บ้านก่อนอ่ะมาอย่าทำอะไรเรานะ จะจับเราไปไหนอะอย่าทำอะไรนะ พบกับเราอีกแล้วนะคะข่าวใหม่ไข่สองฟองวันนี้ค่ะข่าวด่วนวันนี้นะคะ มีเหตุการณ์คนหายเกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดเสร็จหรือยังวะ รอนานแล้วนะจะรีบไปฉี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ติดตามข่าวนะคะ มีชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งไปเที่ยวได้หายไปนะคะ อย่างลี้ลับนะคะ ดั่งใบหน้าของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เจอเขาเลยค่ะ
เช้าเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ฉันอยู่บนเรือเหรอ
อยู่ในห้างมั้งถามได้
โจรสลัดเหรอ โอ้ my god อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้องละ
ฉันไม่ได้จะทำอะไรแก แกต้องทำงานให้ฉัน
บ้าจะจับมาให้เป็นภรรยาก็บอกมาเหอะ ถุยมาข้างบ้านฉันยังน่ารักกว่าแกเลย ผู้ชายเดี๋ยวนี้ปากแข็งอ่ะ อย่าไปลองดีกับมันนะเว้ยนะมันโจรสลัดนะเว้ย แกพูดมาว่าแกจะให้พวกเราทำอะไร
ไป เอา สมบัติ หยุดทำเสียงแบบนั้นสักทีเถอะ ไม่งั้นฉันจะจับพวกแกโยนทะเล
ก็ได้ก็ได้ พวกเราจะไปเอาสมบัติมาให้ ฉันรู้ว่านายไม่กล้าทำฉันหรอก คนมีเป็นร้อยแต่จับฉันมาเนี่ยนะ
เอามันไปโยนทะเล
วิ่งสิรออะไร ดูเหมือนจะมีคนเคยมาที่นี่แล้ว ถึงได้ต่อไม้ขึ้นภูเขาแบบเนี้ย ถ้าฉันได้สมบัติแล้วก็ฉันจะหนีไปให้ไกล แล้วฉันก็จะปรนเปรอผู้ชาย ไม่ได้ผัวก็ให้มันรู้กันสิวะ ก่อนอื่นเราต้องรอดจากที่นี่ก่อน เอาละ อีกแค่นิดเดียว อย่าตก ถ้าตกฉันต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ ไม่ได้ ต้องใช้วิชาติดกำแพง อัญเชิญเจ้าพ่อสไปดี้เข้าสิง ฮึบ ไม่ขนามือฉันหรอกนะ
ตะกี้นายบอกว่าจะเอาเงินไปปนเปอะไรนะ
อ๋อฉันหมายถึงถ้าเกิดฉันรอดไปได้ ฉันจะเอาเงินไปช่วยน้องหมาข้างถนนน่ะ ไปซื้อข้าวให้น้องหมากิน
เมื่อกี้ได้ยินผู้ผู้ชายชายอะไรนั่นน่ะ
ไม่มีหูฝาดเปล่าเว้ย เนี่ยนะเหรอ เกาะหัวกะโหลก ที่เขาลือกันว่าที่เนี่ยมีกับดักมากมาย นายรู้จักเกาะนี้ด้วยเหรอ ฉันเคยดูน่ะ ในข่าวเหรอ ในการ์ตูนก็แค่ไม้ธรรมดาอ๋อ
โจรเป็นยังไงบ้าง ฉันมาแล้วเมื่อกี้สะดุดไข่มดนิดหน่อยนะ
รอตั้งนานนะเนี่ย
โทษทีปกติคนสวยไม่รอใครมีแต่ให้คนรอ
สวยนักสวยหนาขอสักทีนะเถอะ
เออ จานอย่าฆ่าฉันทำไมทำกับฉันแบบนี้
ดีมากไอ้พวกทาสคราวนี้ก็เข้าไปในหัวกะโหลกนั่นแล้วก็เอาสมบัติมาให้ข้าสักที
มันมืดมากเลยอะ
หรือจะให้ข้าฟันคอแก
มันมีตัวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เข้าไปเถอะหน้าเดี๋ยวมันก็ฆ่าเราหรอก
แต่ถ้าฉันเสียโฉมแล้วใครจะรับผิดชอบ
เอ้ยขอสักทีหน่อย
ใครถีบวะ
สะดุดเองหรือเปล่าอย่ามาโทษกันเด้
ที่นี่ดูเหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยอะต้นไม้อะไรเอ่ยก็ใหญ่ไปหมดแถมยังมีลาวานี่เราอยู่ในภูเขาไฟจริงๆเหรอเนี่ย
เรารีบทำให้เสร็จๆแล้วเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่กันเถอะนะ
โอ้พระเจ้านั่นลาวาเหรอเนี่ยโอ้ my god
ช่วยตกใจให้มันเบาๆหน่อยได้ไหมเฮ้อจะเสียงดังทำไม
โอ้พระเจ้านั่นลาวาเหรอโอ้ my god
ฉันมากับคนสติดีหรือเปล่าเนี่ย
ขอร้องสมัยนี้เขาไม่ได้วัดกันที่สติแล้วจ้ะเขาวัดกันที่ความใหญ่
เฮ้ยนายจะพูดอะไรอะ
หน้าที่การงานใบหน้าอันใหญ่และความยาว
อะไรเนี่ย
ของอายุแต่ละคนไงล่ะจ๊ะประสบการณ์บอกอายุ
อ๋อเหรอ
คิดอะไรอ่ะ What do you think What do you think
ใครก็ได้ช่วยถีบมันให้ตกลาวาที
อ่ะแต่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 ไม่ตก
กวนเตะ
ไม่อยากจะเชื่อว่านี่ต้องเป็นซากของไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เคยอยู่ที่นี่แน่ๆเลยอะ แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อนี่แหละฉันไปไม่ได้เนี่ยมันติดเนี่ยมันมีอะไรมากั้นสักอย่างเนี่ย
มันไม่เห็นจะมีอะไรมากั้นเลยฉันยังมาได้เลยไม่เคยได้ยินเหรอมันหยุดโดยไม่มีอะไรมากั้น
ตั้งใจหน่อยสิ
ไม่มีแรงแล้วฉันไปไม่ไหวแล้วขอพินแป๊บหนึ่งคิดถึงสมบัติสิไม่ไหว คิดถึงเงินที่จะเอาไปเปย์ผู้ชายสิ
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
ฉันรู้ฉันก็กลัวที่นี่เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่แกน่ะ
จะเอายังไง
เออเปล่าไปไปไปดีกว่าเนาะปวด
จะเอายังไงฮะ
<laughs> โดนเต็มเต็มใช่ไหมเนี่ยตดนะคิดจะหนีอ่ะฮะ
กินทุเรียนมา เดี๋ยวหลอดเจอมังกร
ไฟฉันอยู่กันโอ้ยแค่ชื่อ skill ก็ไม่น่าใช้แล้ว
ลาวาพวกนี้มันไหลไปทุกที่ในภูเขาไฟเลยอะ
อ่ะ
จอสไม่ ฉันจะรอนายที่ทางช้างเผือกทุกวันเลยเดี๋ยวนะในนี้มันมี ที เอ็น ที ด้วยเหรอเนี่ยพวกนั้นต้องเอาระเบิดมาทำอะไรแน่ๆเลยอะหรืออาจจะเป็นระเบิดถ้ำก็ได้นะ
ฉันไม่รู้สิ
รู้ไหมฉันไม่ไว้ใจพวกโจรสลัดเลยอะบางทีมันอาจจะหลอกเราใช้งานจากนั้นพอเราได้สมบัติมาเสร็จมันก็ฆ่านายทิ้งแล้วก็จับฉันไปเป็นภรรยา
พอดหนังน้ำเน่าชัดๆเลย
ดูเหมือนนี่จะเป็นยอดภูเขาไฟนะมีนกบินด้วยอะแถมมีพืชขึ้นด้วย
เฮ้ยดูนี่ดิดูนี่ดิฉันกระโดดอยู่นะ
เฮ้ยฉันว่านั่นมันไม่ใช่ที่กระโดดนะ
<laughs> นายคิดอะไรอ่ะมันไม่ได้ต่อสายสักหน่อย
Oh my god หัวใจฉันจะวาย
วายอะไร <laughs> จังหนุ่มยังแน่น
Why I don't have boyfriend
เอาแล้วไงมันเริ่มเพ้ออีกแล้ว
Why I don't have money and why I beautiful
พระเจ้าเอ้ยฉันต้องมาอยู่กับคนแบบนี้เหรอเนี่ย
สวยก็บอก
ไปสวยไกลๆไป
ที เอ็น ที ลอยอยู่ในน้ำสีเขียวๆโอ้พระเจ้ามันจะระเบิดไหมเนี่ยฉันขอชิมน้ำหน่อยนะเฮ้ย มันอร่อยมากอะ ฉันกำลังบิน อยู่ในสวรรค์
ที่บ้านเคยสอนไหมว่าอย่าเอาของแปลกปลอมเข้าปากอะฮะ
โจรรอฉันด้วยอย่าเพิ่งไป ไปเร็วจังเลยเนี่ยทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวแบบนี้ถ้าเกิดฉันเจอผู้ชายหนุ่มเขามาทำไม่ร้ายไม่ดีจะทำอย่างไร
อย่ากลัวเลยชาตินี้คงไม่มีหรอก
แรงมากพูดอย่างนี้เอาสากกระเบือฟาดหน้าฉันเถอะ
ฉันเตรียมมาพอดีเลย
ล้อเล่นล้อเล่นดูเหมือนถ้ำเนี้ยจะไม่ได้มีแค่สมบัตินะยังมีน้ำสีเขียวๆที่เป็นกรดพวกนี้อีกด้วยแต่มันไม่ทำอะไรสิ่งของเลยอ่ะมันทำแต่สิ่งมีชีวิตถ้าฉันโดนมันมากๆอ่ะฉันอาจจะกลายพันธุ์ก็ได้นะ
ฉันว่าตอนนายกลายพันธุ์กับนายไม่กลายพันธุ์มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
จะเอาไง หลายรอบแล้วนะ วันนี้หลายรอบแล้วนะ
ล้อเล่นนะเพื่อนกันนี่
จริงเหรอฉันไม่เคยมีเพื่อน
ล้อเล่นอี
เฮ้ยดูนี่สิมันมีบันไดด้วยอ่ะดูเหมือนนักสำรวจกลุ่มแรกจะเข้ามาหาสมบัติ
อ่ะ
จอนเออไม่นะฉันจะทำบุญไปให้นายบอกมาว่าอยากกินปลาทูหรือไข่ต้ม
ยังจะเล่นอยู่ได้นะ
เฮ้ยเราเจอแสงแดดแล้วเราเจอทางออกแล้วจอน ในที่สุดเราก็
ก็อะไรก็เห็นอยู่ว่ามันมีทางไปต่อเนี่ย
ดีมากโจรสลัดมือใหม่คราวนี้แกต้องเดินผ่านแถววันนี้ไปถ้าเกิดแกตกแล้วก็แกตายแต่ถ้าเกิดแกไม่เดินแกก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดินไป
ฉันเคยได้ยินมาว่าเวลาคนเราอ่ะชอบใครอ่ะเขาจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉันว่าคุณโจรสลัดนี่ก็คงจะเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆแต่พอเจอฉันเขาก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง
เออจะเอาเอาจะตามสบายใจเลยเด้อ
โอ้ยมีคนส่ง message มาขอพิมพ์แป๊บ เอาละทางนี้น่าจะเป็นทางสุดท้ายแล้วด่านสุดท้าย ในที่สุด ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยขอไปดูแป๊บหนึ่ง ไม่มี เฮ้ยคุณอินเดียนาโจนส์ Oh my god ฉันเจอคุณอินเดียนาโจนส์ด้วยดูสิเขาใส่หมวกเหมือนมากเลยอะ
แบบ
แง่พูดไม่ออกเลยอะดิแล้วไอ้โจรมันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
จะมาได้ยัง
มันไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะนั่นเพื่อนนายเหรอแหม่คุณหมวกคาวบอยก็จริงๆก็เพิ่งจะรู้จักกันเนี้ยแหละเขาโดนจับตัวมากับฉันโดนโจรสลัดจับตัวมาด้วยกันโอ้ยแต่ตอนแรกอะโจรสลัดจะฆ่าเขาฉันก็เลยใช้ความสวยของฉันเย้ายวนโจรสลัดให้ปล่อยเขาไปเออครับตอนแรกพวกโจรสลัดนั้นน่าจะฆ่าเขาแล้วอะแต่ว่าฉันเออ
คุยอะไรกันอยู่อะ
อ้าวโจรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวไม่รู้เลย
ขนาดคนที่ยืนอยู่บนหอไอเฟลมองมายังดูออกเลยว่าปลอม
ปลอมอะไรบ้าไม่เคยปลอมคนสวยปลอมไม่เป็นหรอก
ดีมากไอ้โจรสลัดมือใหม่แกผ่านการฝึกมาทุกอย่างแล้วคราวนี้ก็ไปเอาสมบัติจริงๆได้แล้ว
อะไรนะที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เจอสมบัติอีกเหรอเนี่ยมาเร็วๆฮันน่าเราจะได้รีบกลับบ้านกันฉันคิดถึงบ้านจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
นายคิดว่านายคิดถึงบ้านคนเดียวหรือยังไงฉันก็คิดถึงบ้านของฉันเหมือนกัน บ้านหลังเล็กๆหน้าบ้านที่มีทางเข้าทางเดียวและไม่มีหน้าต่างฉันนอนอยู่ในนั้นมันช่วยกันฝนกันแดดและ
ฉันว่าบ้านหลังที่นายพูดมันดูแปลกๆอยู่นะ
มันไม่แปลกหรอกสำหรับคนสวยอะแค่ถังกระจอกกระจอกพวกเนี้ยฉันเฉันก็ ผ่าน
อ้า
คิดหรือว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆฮะสายเทพไม่ได้สายเกรียนก็แล้วกัน
ยังไงฉันต้องรอด
ผ่านไปได้ สามเราต้องรอดสามเราต้องรอดพวกเราต้องผ่านไปได้ ระวังระวังระวัง
มันแนบไปตุ๊กแก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอ skill ฉันแกแมนของฉันเดี๋ยวก่อน มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
ได้ด้วย ไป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 
เนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งพี่มาอย่าเพิ่งพี่มา เราทำได้แล้วเพื่อนเย้
เย้ดีใจด้วยเว้ยฉันรอตั้งนานนะ
เนี่ยน่ะเหรอพีระมิดหัวกะโหลกที่เขาว่ากันน่ะ เนี่ยนะถ้ำหัวกะโหลกของจริงที่เมื่อกี้มันเป็นของปลอมหรอกเลยนี่
เข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วไปเอาสมบัติมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
แล้วถ้าจบเรื่องนี้เราจะแบ่งกันเท่าไหร่ล่ะ
ฉันเก้าสิบแกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่มันจะไม่เอาเปรียบกันได้เหรอเฮ้แปดสิบยี่สิบเก้าสิบสิบสามสิบห้าหกสิบห้า
เฮ้ย
เจ็ดสิบสามสิบ แปดสิบแปดสิบฉันเอามาสิบแกเอาไปเก้าสิบแถมเรือนร่างของฉันด้วย
ฉันเอาสี่สิบแกเอาหกสิบและแกไปจากฉันได้ละ
โอเค ต้องให้คนฉลาดเป็นคนต่อรอง
เอาเดินเข้าไปในลำแสงนี่ซะลบกำจัดให้ได้และเอาสมบัติมาให้ข้า
ในที่สุดฉันก็มาถึงจนได้ สมบัติ อยู่ข้างหน้า เฮ้ยนั่นน่ะหีบสมบัตินี่นะเฮ้ยเพื่อนๆแล้วมาทางนี้แล้วฉันเจอหีบสมบัติด้วยล่ะ
แต่เราจะข้ามไปยังไงเราโถเอ้ย
ฉันมีวิธี
อะไรอะ
เอาหูมานี่
อะไรนะ
ตั้งใจฟังสิ
พูดอะไรวะ อ่าฉันว่าเราไปเหอะตรงนี้ช่างฮะ
ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะเข้ามาในวิหารโบราณแห่งนี้แล้วก็มีสมบัติมากมายถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันใช้เงินพวกนี้ไปซื้อนู่นซื้อนี่แล้วฉันก็เป็นมหาเศรษฐีฉันจะนั่งห่อไปโรงเรียนฉันจะเปิดตลาดและเก็บค่าเช่าแผงวันละ สามพัน บาทแล้วฉันก็จะซื้อห้างสรรพสินค้าเอาไว้เดินเล่นคนเดียว <laughs>
รอดจากที่ให้ได้ก่อนเถอะ
ขนาดจานร่อนตั้งสูงฉันยังกระโดดข้ามได้เลยแล้วภาษาอะไรกันหนามแหลมแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะใช่ไหมครับพี่ดีดี <laughs> หนึ่งอารยามันแซงทำเป็นผู้ดีหลอกให้คุณย่าตายใจจากนั้นมันก็จะซุบสมบัติของคุณย่าแล้วก็ยึดมรดกของคุณย่า
นี่คือคนที่ดูละครไทยมากเกินไปนะครับเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้
โจนส์ระวังนะมันมีธนูออกมาด้วยอะ โจนส์นายรู้สึกไหมว่าตรงนี้มันหน่วงหน่วงอย่างงี้ก็ไม่รู้อะเหมือนแบบว่าแรงโน้มถ่วงอะไรตรงเนี้ยมันดึงฉันเนี่ย
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยไม่ต้องห่วงมันดึงนายยังไงนายก็ต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วแหละ
โอ๊บอ่ะเบบี้ยักษ์เกนนะพูดอะไรอย่าเหอะอ๋อฉันสะดุดไข่มดพวกเราต้องรอดจอนพวกเราต้องรอดโจรโจรพวกเราต้องรอดโจรฉันจำชื่อนายผิดนะ <laughs> พวกเราต้องรอดฉันมาถึงครึ่งทางแล้วในที่สุดอ่ะ
คือฉันมีอะไรจะบอกอ่ะคือถ้าฉันไปไม่ถึงอ่ะคือ
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะฝังในแถวเนี้ยแหละ
ขอทีปากก่อนเลยได้ไหม
โอ้ฉันไม่กล้าไปอ่ะมันเสียวเหลือเกินฉันมาถึงครึ่งทางแล้ว
เชื่อฉันเถอะนาเราทำได้เออ
โอเคไปพร้อมกันนะ
ตลับปึก แล้วเหลือฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนะ อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเฮ้ย มันคือความพยายามของหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ผู้ซึ่งจะก้าวผ่านอุปสรรคมากมาย อุปสรรค ที่เต็มไปด้วยกับดัก มารผจญ หนุ่มน้อยผู้น่าสงสารที่ต้องก้าวไปแต่ละก้าว เหมือนกับการจีบผู้ชาย ที่ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ต้องผ่านมามากมาย แต่เขาก็ไม่เคยท้อ ไม่เคยท้อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ฉันก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วหลังจากที่ฉันฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย ตอนนี้โจรได้ไปแล้ว ฉันอยู่คนเดียว
โจรออกไปแล้วอ่ะ ที่ฉันจะอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
หลังจากที่ฉันได้ฝึกฝนอย่างช่ำชองการกระโดดแค่นี้มันไม่ขนามือสักนะ โจรได้สอนฉันเอาไว้การที่เขาจะจากไป เขาตอนนี้เขาไปรอที่ทางช้างเผือก ฉันจะต้องไปถึงที่นั่นแต่ก่อนไปถึงฉันจะขโมยสมบัติก่อนแล้วก็ไปปรนเปรอผู้ชายอ่ะ ฉันยังไม่ตกลงไป จะเอายังไง จะแล้วไหม จะแล้วไหม ต้องคำนวณดีๆลูกศรพวกนี้มันยิงเป็นจังหวะ ตาม step dance ของฉันแล้ว ฉันต้องเต้นตามจังหวะลูกศรมัน Yo oh come on baby ไม่มีเพลงเลยอะไรอะ ใจพร้อมกายพร้อมแต่เราไม่พร้อม สู้ ตอนนี้นะครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าด้านของเราได้ผ่านเข้ามาแล้วครับเขาหลบลูกศรอย่างเท่มากเลยนะครับโอ้ยเขาจะถึงไหมครับอีกแค่ก้าวเดียวก้าวสุดท้ายเท่านั้นเขาจะทำได้หรือไม่ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับโอ้ยเขาก้าวมาครับอีกก้าวเดียวอีกก้าวเดียวโอ้ย ทำได้แล้วครับหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าด้านของเราได้รับชัยชนะ เพียงแค่คนเดียวเพื่อนเขาหายไปไหนอะ
เพื่อนหายไปกันหมดเลยอะ
ฉันเข้าใจนะเพราะเขาอาจจะไม่สู้ ฉันเข้าใจ
ฉันก็เกือบจะไม่สู้เหมือนกันเนี่ยเกือบจะปิดคลิปตรงนั้นแล้วนะ
หญิงสาวผู้เดินเร่ร่อน หาสมบัติกลางทรายดูด เธออยู่ตัวคนเดียว ว้าเหวไม่มีใคร เธอสวยที่สุดกลางห้องโถงอันกว้างใหญ่ เธอกระโดดลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะตรงเข้าไปหาสมบัติอีกแค่เอื้อมมือเดียวสาวน้อย และเธอก็เดินไป อย่างใจจดใจจ่อ ฉันจะถึงแล้วนะอีกแค่นี้อ้อ สมบัติจะต้องเป็นของฉันของฉันต้องทำให้ได้เอออีลูกตุ้มเนี่ย
หลายรอบแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่าแต่เรา
ใครมันจะโง่เดินไปตรงเมื่อกี้ฮะถามหน่อยมีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่คิดจะโกงเกมนึกออกไหม
ไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าจะเป็นยังไงฉันต้องได้สมบัตินั้น
อีกแค่นิดเดียวอย่าเพิ่งมาไอ้ลูกตุ้มเอ้ยในที่สุด
คุณโจรสลัด ฉันมาถึงแล้วว่าแต่อันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแถบอย่างนี้
ว้าย อะไรนะ
เกือบแล้วไงสงสัยไม่เข้าเรื่องและสมบัติทั้งหมดก็ตกเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว
เอาแหละคราวนี้เข้าไปในเรือได้แล้วเราจะล่องเรือกลับบ้าน
ในที่สุด ฉันก็ได้กลับบ้าน อี
ฉันลืมไปเราติดตั้งกับดักในเรือเพื่อป้องกันคนมาขโมยสมบัติในเรือด้วย ชัดเลย ชัดเลยโอเคมันไม่ขนามือแล้วหรอกนะ ดูมันทำ
ฉันกะว่าจะจบเรื่องนี้สักที
ฉันจะได้ใช้ชีวิตอยู่เป็นกองเงินกองทองที่ฉันขโมยมา ในที่สุด จบแล้ว
ฮือ
สมบัติสมบัติสมบัติเอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเรือเรือ เอาวีโกโก้วีโกโก้ตึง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  เอาละคราวนี้แกก็แบ่งสมบัติส่วนของแกไปได้แล้วแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะเพราะนี่คือกองของฉันออกไปกลับบ้าน
รีบโกยรีบโกยรีบโกยแล้วก็กลับบ้าน
นะครับสำหรับคลิปนี้นะคะอิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์เพื่อนๆของเพื่อนๆดูและก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะคะกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่ร่วมเล่นในวันนี้ด้วย
Thank you for play game with me นะ I don't know your name and I hope you enjoy this video นะ you know. Thank you for watching.